ยินใช่ป่ะแบบเหมือนว่า ฝั่งตรงนั้นอ่ะมีเสียง ไม้หักหลายรอบแล้วนะได้ยินใช่ไหม
ได้
เดี๋ยว เหมือนว่าจะมีคนอยู่ตรงนั้นนะแอบอยู่ข้างหลังหินใหญ่ เดี๋ยวลุงเจซูไปดูให้หน่อยได้ปะ
เออ ใครไปมาคนเดียวเออ
ใครลุง
วานอนวานอน
เอาวันนอนมาทำไร
มานี่ลุกขึ้น
เฮ้ยวันนอนมาทำอะไรวะมาทำมาใครวะเนี่ย
มีปัญหา มาใครทำไมมาคนเดียวฮะ ขึ้นมาขึ้นมา
ให้ขึ้นมาเลยลุงเจซูเดี๋ยว
ไป
โดนอะไรอีก
มาคนเดียวทำไมฮะ ทำไมไม่มาก็น้องโชคฮะ ลงลง มาใคร
มาคนเดียว
มาม่าชิท่านะ
ลุกขึ้น ใครมาคนเดียวฮะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมกิจเคทีนะพี่ๆก็นะพี่ๆใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้ติดตามนะฝากติดตามกันด้วยนะครับ โอเคครับวันนี้ผมจะขึ้นไปยังกระต๊อบนะซึ่ง ลุงเจซูเขาไม่ได้นอนกระต๊อบแล้วนะเขาอาศัยนอนป่าทั่วนะไม่ได้อาศัยเป็นนอนเป็นหลักเป็นแหล่งนะเขาแบบย้ายหลายที่อ่ะ ก็นะวันนี้ผมก็ได้เดินทางขึ้นมาเพียงคนเดียวนะเพื่อ เดินทางขึ้นไปกระต๊อบนะ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้ผมจะได้เจอกับลุงเจซูหรือเปล่านะเพราะว่าเขาอาศัย หลายที่นะแต่ว่าผม พอจะเดาถูกว่าเขาอาศัยอยู่แถวๆป่าฝั่งไหนนะ ถ้าเดินไปเจอก็ถือว่าโชคดีนะพี่ๆ โอเคครับเดี๋ยว เราจะรีบเดินทางไปหาลุงเจซูกับ กระต๊อบนะก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยดีกว่าครับไปกันครับ ก็นะพี่ๆผมจะใช้เส้นทางนี้เป็นการ เดินทางขึ้นไปนะ ดูเหมือนว่าฝนนี้จะ ตกด้วยนะพี่ๆดูจาก พื้นดินแล้วอ่ะ เพราะว่าดินนี่เปียกไปหมดนะ แต่ว่าผมว่า น่าจะไม่ตกช่วง เพิ่งไม่นานนี้น่าจะตกช่วงเมื่อเช้านะเพราะว่าตอนนี้ เป็นช่วงเวลาห้าโมงละ เฮ้ย รอยอะไรวะพี่พี่ เหมือนยังไงวะ โอ้ รอยสัตว์ป่าหรือเปล่า ผมดูก่อนนะ เหมือนจะมีแค่ตรงนี้จุดเดียวนะ ก็ตรงนี้ก็โดนตัดไปด้วยพี่ๆ ไม่รู้ใครมาทำไว้นะ โอเคครับ ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นไปยังกระต๊อบของผมนะแต่ว่า ถ้าไปทางเนี้ย จะเป็นทางแถบ เอ่อแถบป่าที่ลุงเจซู เขาอาศัยหลายๆที่นะ ก็หลายๆจุดตรงนี้ลุงเจซูอาศัยไปทั่วเลยนะ ก็เดี๋ยวผมจะ เดินไปทางนี้ก่อน ไปหาทั่วๆป่าฝั่งแถบนะไปเยี่ยมหาเขาก่อนนะ อ่าถ้าเกิดว่าเจอก็ดีนะพี่ๆ ก็ค่อยเดินทางขึ้นไปกระต๊อบทางเส้นทางนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวผมมันจะเดินทางไปทางนี้ กันต่อเลยนะไปกันครับ ผมก็ได้เดินมายังเส้นทางที่ผม ชี้ให้พี่ๆได้เห็นเมื่อสักครู่นี้แล้วนะ ตอนนี้ผมเดินมา เออ ประมาณ เออแบบ สิบกว่านาทีอะพี่ๆ ก็ประมาณนี้นะผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกัน สิบสิบยี่สิบนาทีอะ ผมไม่เจอเลยนะ ไม่รู้ว่าลุงเจซูเขาไปอาศัยตรงไหนเนี่ย พี่มองรอบๆป่าตรงที่ผมอยู่ใช่ไหมตอนนี้ เหมือนว่าตรงรอบๆผมอะ จับ เออแบบว่าต้นไม้อะมัน ปิดปิดกันไปหมดนะหาเส้นทางยากนะ เหมือนตรงนี้จะมีเส้นทางสำหรับเดินนะ เราไปดูก่อนดีกว่าเนาะ เผื่อจะเป็น เส้นทางที่ลุงเจซูเขาใช้เดินกัน ไม่มีนะทางนี้มันตันพี่ๆก็กลับไปทางเดิมดีกว่า เพราะว่าทางทางด้านหน้าเนี่ย ทางด้านหน้าเนี่ย พี่มันก็สามารถลงไปได้อีกนะ เหมือนผมเจอคนอยู่ข้างหน้านู้นนะ ไม่รู้ว่าเป็นใครนะพี่เดี๋ยว เราดูพร้อมๆกันดีกว่าว่า ข้างหน้าเนี่ยเป็นใครกันแน่นะ ครับเดี๋ยวเราเดินไปดูใกล้ๆกันนะ เห็นเห็นหรือเปล่า นู่นไกลมากๆเลยนะ ดูจาก ผ้าถุงกับเสื้อที่ใส่เนี่ย คล้ายๆกับลุงเจซูอยู่นะแต่ว่าผมไม่กล้า ทักโดยไม่ เอ่อ รู้แบบชัดเจนว่านะว่าเป็นใคร ผมขอ พยายามดูก่อนให้มั่นใจที่สุดนะว่า เป็นลุงเจซูจริงๆอ่ะ นู่นนะ ดูดิ คล้ายๆมากเลยนะแต่ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ เราค่อยๆเดินเข้าไปเพื่อทักนะ หรือว่าเราทักตั้งแต่ตรงนี้ดิ ทักก่อนเลยดีกว่านะจะได้ ไม่เป็นอันตรายเวลาเราเข้าไปใกล้ๆ เปิดแล้ว ใช่ลุงเจซูป่ะครับ
เวลา
เมีย
เม่เม่
ใช่นะพี่
เมื่อไปแล้ว
นี่เอ้มาหาลุงเจซูเนี่ยไม่ได้มาหานานเลย
อ๋อ
โหใช่นะพี่
กินเยอะดิ
เขาบอกไปนู่นมาหานี่ดิเขาบอก
กินเยอะมาที่น้องเออเออนี่เว้ย หอย
ทำอะไรครับเมื่อชนะแล
น้องเออใจ
เขาบอกเขานั่งพักนะ โอ้โหมาเจอพอดีนะ เดี๋ยวเราเข้าไปหาลุงเจซูกันดีกว่า เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องไว้ ตรงนี้นะ
เนเนเกปะแหละ
เยอะเลยมาคนเดียวครับ
เออโจโจล่ะ
เออ ก็ได้ ใครใครครับ
เพื่อ
เพื่อนผม
เออ
ไม่ได้มาเขาเขาเขาไม่ว่างวันนี้
อืม
นี่จริงๆผมจะขึ้นไป กระต๊อบกระต๊อบด้านบนที่ลุงเคยอาศัยอยู่จำได้ปะ
ฮะ
แป๊บนึงนะเหมือน ผมจะมี พวกไฟแช็กอะไรเนี่ย แมลงเยอะป่ะลุง
เออกะ
อืม
เยโด จูโชไอ
เดี๋ยวเราจุดไฟก่อนค่อยนะค่อยนั่งคุยกันนะ เดี๋ยวลุงหาไม้ ไม้ไผ่อะไรเยอะให้หน่อย
อืมอืม
อ๋อ ห่างมาเยอะๆนะครับ หาไม้ไผ่กันดีกว่า แรงเยอะมากเลยนะเดี๋ยวให้ ลุงเจซูเขาหา พวกไม้ไผ่กิ่งเล็กๆให้ผมก่อน ตรงนี้ดีกว่า ลุงครับมานี่ครับได้ครับ แล้วลุงนั่งตั้งแต่ตอนไหนแล้วเนี่ย
ก็ ชุบง
ลุงนั่งตั้งแต่ตอนไหนละ
อืมไม่ช้า
เมื่อเช้า
อืม
อ๋อแสดงว่า
เยอะเยอะเยอะก็เอออ่า
แสดงว่า
เยอะ
อ๋อนั่นแสดงว่าตั้งแต่เช้านี้ลุงอยู่ตรงนี้อย่างเดียวแถวตรงเนี้ย
อืม
ใช่ไหม
อ่า เยอะนางใจเยอะ
เดินเดิน ผม
ว่า แต่ละครั้งเนี่ยก็ อืม
ผมเดินหาลุงทั่วเลยเป็นเวลาเกือบครึ่งชั่วโมงอะมาเจอลุงอยู่ตรงเนี้ย ก็ ลุงสบายดีใช่ป่ะ
เออสว่า ติยา
พวกน้องโชค ไม่ใช่ไม่ใช่น้องโชคน้องวานอนน้องสุพรรณเขาก็สบายดีเขาก็อยู่กับ เอ่อแม่ใหม่เขาอะ กับครอบครัวใหม่อะ ที่ ลุงเจซูเจอแล้วอะจำได้ใช่ไหม จำได้ใช่ไหมเจลุงเจซูครับ
พอพอจริง
อ๋อพอจำได้อยู่
แล้วลูกลุงล่ะ
สุซานนะนะ
อืม
สุซานก็ ผมไม่ได้ไปเที่ยวหานะแต่น่าจะสบายดีเพราะว่า พ่อแม่เออครอบครัวใหม่เนี่ยเขาก็ เป็นคนมีเงินนะน่าจะดูแลดีอะ ตังค์ที่ผมให้ไปเนี่ยลุงใช้หมดยัง
ร้อยอ่ะ
หมดแล้วล่ะเอาไปซื้ออะไรพวกกับข้าวอะนะ
อืม
ใช่ไหม ใช่ไหมลุง
อืม
อืม เนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องเดินทางขึ้นไป กระต๊อบแล้วมาหาลุงแป๊บเดียวเพราะว่า เออผมต้องเดินทางไปกระต๊อบอีกแค่มาเยี่ยมหา อุ้ย ของขวัญให้ลุง
ไปจนจบ
ลุงนั่งอย่างนั้นไม่เป็นไรใช่ปะ
อืม ตรงนี้จะเยอะเยอะใกล้ เยอะจะใกล้จะยังไม่
เดี๋ยวผม แป๊บหนึ่งนะพี่พี่ อันนี้ลุงเจทูได้ยินใช่ป่ะแบบเหมือนว่า ฝั่งตรงนั้นอ่ะมีเสียง ไม้หักหลายรอบแล้วนะได้ยินใช่ไหม
ได้
เดี๋ยว เหมือนว่าจะมีคนอยู่ตรงนั้นนะแอบอยู่ข้างหลังหินใหญ่ เดี๋ยวลุงเจซูไปดูให้หน่อยได้ปะ
นะ
เดี๋ยวถ้าเกิดอะไรเดี๋ยวผมลงไปช่วยเลย ผมก็ถือมีดไปรอนะเผื่อไปช่วยลุงเจซูไว้
หมดเลย
มีป่ะลุงเจซู
เออ ใครไปมาคนเดียวเออ
ใครลุง
วานอนวานอน
อ๋อวันนอนมาทำไร
มานี่ลุกขึ้น
เฮ้ยวันนอนมาทำอะไรวะมาทำมาใครวะเนี่ย
นี่ไปนะ มาใครทำไมมาคนเดียวฮะ ขึ้นมาขึ้นมา
ให้ขึ้นมาเลยลุงเจซูเดี๋ยว
ไป
โดนอะไรอีก
มาคนเดียวทำไมฮะ ทำไมไม่มาก็น้องโชคฮะ ลงลง มาใคร
มาคนเดียว
มาม่าชิท่านะ
ลุกขึ้น ใครมาคนเดียวฮะ
โดนโดนดูแล้วนะพี่พี่
ฮะ ใครมาคนเดียว
ยินดีแล้วก็
ทำไมไม่อยู่บ้าน ทำไมไม่อยู่กับพ่อแม่ฮะ
โดนดูเขานะ
บอกมา
เฮ้ยลุงเจซูเอาจริงด้วย
ใครมาคนเดียว ฮะ มันทำไมไม่อยู่กับน้องโชคฮะ มาคนเดียวอันตรายหรือเปล่า ใครมาคนเดียว น้อง รู้เปล่ามาคนเดียวมันอันตรายหรือเปล่า คนมันเยอะอยู่ด้วย มันอันตราย
ปล่อยให้ลุงเจซู เคลียร์ก่อนนะ
ถ้าโดนจับไป เกิดเหตุเลยนะ
ว่าจะมาคนเดียวนะน้องสุสานไม่ได้มา
แล้วแม่กับพ่อไม่ได้อยู่บ้านเหรอ แม่มากับพ่อไม่ฮะ
อยู่
ฮะ
อยู่
ทำไมมาคนเดียวฮะนี่ออกจากบ้านเหรอ ตอบ ตอบ ยังไม่ตอบอีก ตอบมา ทำไมถึงออกจากบ้าน ยังยังไม่ตอบ
น้องวานรนี่ไม่กล้าพูดเลยนะกลัวน่าจะกลัวนะ
เร็ว พูดมา ใคร เฮ้ยไทยไงอ่ะ กลับบ้านไหม กลับบ้าน มาอยู่กับลุงทำไม แล้วมานั่งตรงล่างก้อนหินทำไม ฮะ
เขาจะกลัวเปล่ากลัวไม่กล้าเข้ามาหาลุงกลัวจะโดนด่าเพราะว่ามาคนเดียวอะ
แล้วพูดไม่ฟังไง
เอาผ้ามาด้วยนะ
แล้วไม่อยู่กับน้องโชคล่ะ
สุสาน น้องสุสานไม่ใช่เหรอ
สุสานนะ
น้องโชคก็เป็นเพื่อนพวกเขาอีกเหมือนกันนะรู้จักกันอยู่ มันลุงเจซูจะจำอะไรไม่ค่อยได้แล้วเพราะว่า
เพื่อนเดียวกันทำไมไม่ได้อยู่ไม่อยู่ด้วยกันฮะ
ไม่ได้ลงไป หาบ่อยนะ
แยกกันมันอันตรายนะหรือเปล่า รวมกันไว้ อยู่รวมกันไว้ ถ้าจะไปไหนก็ไปด้วยกัน ไม่ใช่มาคนเดียวมันอันตราย เด้อ
ทองเฉยๆมา
เราพูดไม่ฟังไง ทำไมไม่มาด้วยกันฮะถ้าจะมาก็มาด้วยกัน มันมาคนเดียวถ้ามาคนเดียวถ้าคนมาเห็นมันจับไปฆ่านะ
ลุงเจซูพอละไม่ต้องไปตี น้องมันนอนละ เขาคงแบบคิดถึงลุงไง เดี๋ยวลุงไปนั่งตรงนู้นนะ ไปนอนไปนั่งนี่ นั่งลง ไปไหนมาฮะ
มาคนเดียวมันอันตรายหรือเปล่า
มา มาทำอะไรอ่ะบอกก่อนมาทำอะไร
มาก็ไม่มาด้วยกัน
มาทำอะไร ฮะ มาหาลุงเจซู คิดถึงลุงเหรอ ฮะ
ถ้ามาก็มาได้ได้มาด้วยกัน
ผมไม่ได้แนะนำให้พวกเขามาเองนะถ้าจะมาเนี่ยควรจะนัดผมมานะนะลุงเจซูใช่ไหม
ใช่ มาก็มาคนเดียว ถ้าเราโดนจับไปก็ เกินเหตุเลย
อันตรายนะมานอนถ้าปะโดนไปเนี่ย
อันตรายนะ เป็นเรื่องละเป็นเรื่องละ
โอเคเดี๋ยวผมเนี่ย จะพาวานอนนะกลับบ้านเองนะเดี๋ยว ลุงลุงไม่ต้องเป็นห่วง
โอเค พามันกลับบ้านได้ดีด้วย
เพราะว่า ผมไม่ขึ้นไปก็ตอบแล้วก็ได้พาน้องวานอนกลับบ้านดีกว่า ได้ยินไหมวานอน ได้ยินครับ
ถ้ามาก็บอกพี่เขาก่อนไม่ใช่มาคนเดียวก็ไม่บอกพี่เขา ก็มามาด้วยกันด้วย พาน้องโชคมาด้วย อยากเห็นลูกชายด้วย
ลูกลุงชื่อสุสานไม่ใช่เหรอครับ ลุงจำได้เปล่าลูกลุงชื่อสุสานครับ ไอ้น้องโชคนี่เพื่อนพวกเขา
พี่เหรอ
เหมือนลุงเนี่ยจะจำอะไรไม่ค่อยได้นะ อยู่ในป่าอย่างเดียวไม่ได้ไปหาลูกเนี่ย ว่างๆแวะไปหาลูกด้วยนะครับ
ลุงไม่ได้เจอลูกตั้งนานแล้วจำชื่อไม่ได้แล้วคนไหนคนไหน
ลูกหลานลุงเนี่ยเป็นลูกหลานลุงทั้งนั้นเลย เออซูซานวานอนแล้วก็น้องโชคเนี่ย
แต่ลุงไม่ได้เจอลูกนานแล้วไงแต่จำชื่อไม่ได้ละ
ครับเดี๋ยวผมพาน้องโชคเอ้ยน้อง เอ่อวานอนกลับแล้วเพราะว่ามือละ
เอากลับบ้านดีๆล่ะ
ซูซานลุกขึ้นเอ้ยวานอนลุกขึ้น
มาก็มาดีๆบอกพี่เขาด้วย ถ้าจะมาก็
ไป วานอนไป
บอก บอกพี่เขา
มันจะเป็นหวัดด้วยไม่ใช่เหรอวานอนใช่ป่ะ
เออ
เห็นไหมครับ
เลยครับ
โอเคครับพี่ๆผมจะรีบพาวานอนกลับแล้วนะเพราะว่าวานอนเหมือนจะไม่สบายด้วยเป็นหวัดนะ เดินฝนมาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันดีกว่า โอเคครับลุงเยซูครับกลับบ้านแล้วนะครับ
โอเคโอเค
ก็ผมจะกลับนะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวผมจะรีบเดินทางต่อนะก็ลาพี่ๆเพียงเท่านี้เลย